السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين.
หน้าที่ 9 อยู่กลางๆ ประมาณกลางๆ นะครับ นับบรรทัดกันเอาเองนะ Demikian lagi ในวงเล็บนั้น คำแรกของบรรทัดเลยนะครับพี่น้อง أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى. Demikian lagi yang tinggal daripada sifat ma'ani. เช่นเดียวกันอีก yang tinggal daripada sifat ma'ani ที่หลงเหลือจาก sifat ma'ani Melainkan hayat. หมายถึงอะไร เขาจะบอกอะไรนี่ เนื้อเรื่องของวันนี้ต่อจากเมื่อคืนนั่นแหละ ว่า sifat ma'ani เมื่อคืนนั้น กอดรัต อิรอดะห์ ตะลุกกับ sekalian mungkin และก็ได้อธิบายตะลุกหมายถึงอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นั่นของเมื่อคืน วันนี้เช่นเดียวกัน Demikian lagi เช่นเดียวกันอีก yang tinggal daripada sifat ma'ani ที่หลงเหลือจาก sifat ma'ani เช่นเดียวกันอีกอะไรล่ะ ก็คือมีตะลุกเหมือนกัน Sifat อื่นๆ ของ ma'ani มีตะลุกเหมือนกัน ไม่ใช่แค่กอดรัตกับอิรอดะห์ บาซอรก็มี ซามอก็มี กาลามก็มี เข้าใจนะครับ Melainkan เว้นแต่ ฮายาต เว้นแต่ซิฟัตฮายาตเท่านั้นแหละ Maka bahawasanya tiada menuntut ia hayat akan pekerjaan yang lebih atas dirinya, diri hayat, dengan tepatnya, tempat hayat. เช่นเดียวกันซิฟัตฮายาต เช่นเดียวกันซิฟัตมาอานีอื่นๆ ก็มีตะลุก เว้นแต่ซิฟัตฮายาตเท่านั้นแหละ เมื่อถูกยกเว้น ทำให้เรารู้เลยว่าซิฟัตฮายาตไม่มีตะลุก อิบารัตมาเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีตะลุก Maka bahawasanya nyo kelima, tiada menuntut ia hayat, ไม่แสวงหา ia hayat akan pekerjaan yang lebih, ไม่แสวงหาการงานที่เกินเลย atas berdirinya บนการมี nyo hayat dengan tempatnya, tempat hayat ด้วยสถานที่ของฮายาต หมายถึงด้วยซาตของฮายาต หมายความว่าฮายาตไม่มีตะลุก แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อไม่มีตะลุกไม่สำคัญ ไม่ใช่ ไม่มีฮายาต ซิฟัตกอดรัตก็ใช้การไม่ได้ ฮายาตไม่มีตะลุกก็จริง แต่ถ้าไม่มีฮายาต บาซอรก็ใช้งานไม่ได้ ซามะก็ใช้งานไม่ได้ อิลมูก็ใช้งานไม่ได้ โต๊ะครูอธิบายแบบนี้นะครับ เขาสมมุติให้เราเข้าใจได้ง่าย ฮายาตเนี่ย ไม่มีตะลุกก็จริง แต่ดุจประดัง หม้อหุงข้าวหน้าที่หุงข้าว กระทะไฟฟ้าหน้าที่ทอดนู่นทอดนี้ เครื่องซักผ้าทำหน้าที่ซักนู่นซักนี่ แต่ถ้าไม่มีฮายาต ไม่มีไฟฟ้า ฮายาตดุจประดังไฟฟ้า อุปมาอุปไมยให้เราเข้าใจ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าฮายาตอัลลอฮ์คือไฟฟ้าแล้วนั่น นี่เขาสมมุติให้ฟัง ถ้าไม่มีฮายาต เหมือนกับหม้อไฟ กระทะไฟ เครื่องซักผ้า ไม่มีไฟฟ้า หุงข้าวได้เลยไหมล่ะไม่ได้แล้ว ซักผ้าได้เลยไหมล่ะไม่ได้แล้ว ทอดปลาได้ไหมล่ะกระทะนะไม่ได้แล้ว เช่นเดียวกัน ถ้าอัลลอฮ์ไม่มีฮายาต ซามะของอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ยินแล้ว บาซอรก็ไม่เห็นแล้ว กาลามก็ไม่พูดแล้ว กอดรัตก็ไม่ทำแล้วอิรอดัตก็ไม่ลิขิตแล้ว เข้าใจนะครับ สมมุติง่ายๆ โต๊ะครูเราที่เราเรียนโอ้ย อาเลมถามนู่นตอบถามนี่ตอบ ตราบใดที่เขามีฮายาต แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไป เราก็แบกกิตาบไปถามโต๊ะครูโต๊ะครูนั่นแหละ นอนเสียชีวิตแล้วโต๊ะครูนี่ตรงนี้อ่านว่าพรือหมายความว่ายังไง ตอบได้เลยไหมล่ะ ไม่แล้วแหละ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ ซีฟัตมาอานีอื่นๆมีตะลุกหมด ยกเว้นฮายะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญฮายะเพราะถ้าไม่มีฮายะ ซีฟัตอื่นๆพลอยเจ๊งไปด้วยใช่ไม่ได้ เข้าใจนะครับ Maka tiada ia takluk และแล้ว tiada ia hayat tiada ia hayat นะ sifat hayat takluk dengan sesuatu ไม่ได้takluk กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด Qadrat iradat takluk sekalian mungkin ไม่takluk wajibat ไม่takluk mustahilat Sama basar takluk sekalian maujudat ไม่ว่าmaujudatนั้นจะเป็นจาอิซาตหรือmaujudatนั้นจะเป็น วาญิบัต เข้าใจนะครับ Takluk ilmu แล้ว takluk inkisaf muta'allaq ilmu นั้นทั้งวาญิบาตทั้งมุสตะฮิลัตทั้งจาอิซาต Takluk kalam แล้ว takluk dilalah Takluk dilalah บ่งชี้บ่งบอก muta'allaq ของกาลาม ก็มุตะอัลลักเดียวกับอิลมู เพียงแต่ว่า กาลามนั้นดีละละอิลมูนั้นอินกิซาฟ อัลกาลามุยะตะอัลลักุบิมายะตะอัลลักุบิฮิลอิลมุ นั้นอย่าลืมกออิดะห์อาซายนั่นในมาตันอุมมุบรอฮิมนั่น ตะลุกาลามนั้นตะลุกกับสิ่งที่ได้ตะลุกด้วยอิลมุ Ilmu takluk wajibat, sekalian wajibat, sekalian jaizat, sekalian mustahilat. Takluk kalam ก็ sekalian wajibat, sekalian jaizat, sekalian mustahilat เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าคนละประเด็นกัน Anu inkisyaf ในแง่ ilmu รอบรู้ ไอ้นี้ในแง่ dilalah. ส่วน hayat takluk อะไรล่ะ ไม่มี takluk เข้าใจนะครับ นั่นอิบารัตบอกว่า Maka tiada ia takluk dengan sesuatu. Dan keluar dengan takluk kodrat dan iradat dengan sekalian mungkin. และเอาออกด้วยคำพูดที่ว่า takluk kodrat dan takluk iradat dengan sekalian mumkinat กับบรรดา mumkinat บรรดาสิ่งที่เป็นมุมกินทั้งหลายแหละ เอาออกอะไร เอาออก tiada takluk keduanya. Kedua kodrat dan iradat นะ ไม่ takluk ทั้งสองนั้น ก็คือ kodrat และ iradat ไม่ takluk dengan wajibat ไม่ takluk กับบรรดาสิ่งที่วาญิบะ สิ่งวาญิบทั้งหลายแหละ วาญิบตรงนี้หมายถึงวาญิบอากาลนะ ก็หมายความว่าบรรดาสิฟัตกะมาลาตของอัลลอฮ์และซาตอัลลอฮ์ไม่ได้อยู่ในมุตะอัลลักของกุดรัตและอิรอดะห์ เข้าใจหรือยังทีนี้ Dan mustahilat และเอาออกด้วย Ataf daripada keluar tiada takluk keduanya dengan mustahilat ไม่ takluk ด้วยทั้งสอง Kodrat และอิรอดะห์นะ ไม่ takluk กับบรรดาสิ่งที่เป็นมุสตะฮีลาต บรรดาสิ่งที่สติปัญญารับไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้น ไม่ว่าลูกที่อัลลอฮ์ อ่อนแอที่อัลลอฮ์ บอดที่อัลลอฮ์ ใบ้ที่อัลลอฮ์ ญาฮิลที่อัลลอฮ์ มีทิศที่อัลลอฮ์ มีที่ที่อัลลอฮ์ มีอวัยวะที่อัลลอฮ์ นั้นไม่ได้ takluk ไม่ได้อยู่ใน takluk ของกุดรัตและอิรอดะห์ เพราะสิ่งนั้นมุสตะฮีลาต เข้าใจนะครับ Dan hanya sahaja และแท้จริง Ditentukan takluk kodrat dan iradat ได้เจาะจง takluk kodrat และ takluk iradat เจาะจง dengan segala mumkinat เจาะจงกับบรรดามุมกินทั้งหลายแหละ มุมกินนั้นจะเป็นอะไรไม่เกี่ยว ถ้าเป็นมุมกิน ย่อมเป็นมุตะอัลลักของกุดเราะห์และอิรอดะห์ อย่าลืมต้นขั้วเมื่อไอ้คำว่ามุมกินคืออะไร สิ่งที่เป็นไปได้สองทาง นั่นคือมุมกิน ทุกอย่างที่เป็นไปได้สองทางล้วนแต่เรียกมุมกินหรือมุมกินาตนั่นแหละ สิ่งนั้นจะอยู่ในมุตะอัลลัก จะเป็นมุตะอัลลักของกุดเราะห์และอิรอดะห์ อิรอดะห์ลิขิตตั้งแต่อะซัลลี กุดเราะห์กระทำในวักตุอิมกัน เลยกุดเราะห์ตะลุกกับมุมกิน ตะลุกตันจิซีฮะดีษ อิรอดะห์ตะลุกกับมุมกินเหมือนกัน ตะลุกตันจิซีกอดิม ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าผมพยายามอธิบายให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ <laughs> Kerana bahawasanya takluk keduanya, ด้วยสาเหตุแท้จริงได้ทำการ takluk keduanya, kedua kudrat และ iradat itu นั้น tatkala adalah ia takluk. เมื่อได้มี ia takluk dengan jalan memberi bekas. Takluk อยู่บนแนวทางที่ส่งผล memberi bekas. และสิ่งที่ส่งผลได้เฉพาะมุมกินเท่านั้นแหละ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะมุมกิน ส่วนวาญิบาตจะไม่ส่งผลใดๆ มีอยู่ตรงนั้นแหละ จะทำให้ไม่มีไม่ได้ สิ่งมุสตะฮิลัตไม่มีอยู่ตรงนั้นแหละ จะทำให้มีก็ไม่ได้ ส่วนสิ่งที่เป็นมุมกินาตหรือญาอิซเนี่ย สิ่งฮารุสเนี่ย มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เมื่อมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ นั่นแหละกุดเราะห์ตะลุก อิรอดะห์ตะลุกกับมัน เข้าใจนะครับ <laughs> ฉะนั้นยิ่งเรียนเรายิ่งชัดเลยว่าคำพูดคนที่พูดว่า แล้วแต่อัลลอฮ์จะอยู่ตรงไหนก็ได้ อัลลอฮ์มีความสามารถ นั้นทำให้เรารู้เลยว่า อ๋อ ไอ้ตุ๊กแกนั่น ไอ้บ่าวนั่น มันช่างไม่รู้เรื่อง พูดบ้าๆ คือถ้าพูดแบบนั้นปั๊บ เราไปฉีกกออิดะห์อุลามะเป็นร้อยเป็นพันกิตาบเลย ทำไมล่ะ เพราะการที่เราพูดแบบนั้น เท่ากับอัลลอฮ์ตะลุก กอดรัตอัลลอฮ์ตะลุกกับสิ่งมุสตะฮิลัตด้วย ทีนี้ไปฉีกกิตาบอุลามะ เป็นพันเป็นหมื่นเล่มและเป็นพันปีมาแล้วด้วย กลายเป็นเรานี่โอ้ย อาลิมกว่ากิตาบเจ้าอาลิมกว่าเจ้าของกีตาบบิดายะห์ อาลิมกว่าเชคซานูซีอาลิมกว่าเชคดาวูดทั้งที่เรียนสามัญดอกนี่ กลายเป็นคนที่น่าเอ็นดู คือเป็นคำพูดที่ตลกตลกหลังตลาด อยากจะพูดเรื่องอากีดะห์แต่ไม่เรียนแต่ว่านะ ห้ามเรียนตั้งแต่ต้นเลย เรียนไม่ได้บิดอะห์ทีนี้มันก็โง่จนตายเลยไม่เรียนล่ะ อุลามะพันกว่าปีวาญิบเด็ดขาดต้องเรียนมาคนเรียนสามัญปัจจุบันเรียนไม่ได้บิดอะห์ เอาคำพูดด็อกเตอร์สารามุนมาฟัตวา <laughs> น่าเอ็นดู Dan iaitu melazimkan bagi berubah. Iaitu อะไรนั่น Iaitu mumkinat นั่นแหละ Iaitu segala mumkinat melazimkan bagi berubah yang ditaklukkannya. เกี่ยวโยงกับการเปลี่ยนแปลง yang ditaklukkannya เปลี่ยนแปลง กับสิ่งที่ได้ทำการตะลุกกันโยโยกอดรัตและอิรอดะ เมื่ออิรอดะตะลุกจะสร้าง ถึงเวลาจากที่มันไม่มีมันก็มีขึ้นมานั่นberubahจากไม่มีมีขึ้นมา เข้าใจนะครับ เลยกอดรัตและอิรอดะตะลุกเฉพาะกับสิ่งที่berubahก็บรรดามุมเกนนั่นแหละ ไม่ตะลุกกับสิ่งที่ไม่berubah daripada hal adam berubahที่ว่านั้นเปลี่ยนแปลงนะ คำว่าberubahคือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนในแง่ ไม่มีไปสู่การมีหรือมีแล้วไปสู่การไม่มีหรือเปลี่ยนแปลงในแง่เล็กไปสู่ใหญ่หรือเปลี่ยนแปลงจากใหญ่ไปเป็นเล็กหรือเปลี่ยนแปลงจากนิ่งไปเป็นเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงจากเคลื่อนไหวไปเป็นนิ่ง หรือเปลี่ยนแปลงจากล่างไปเป็นบนหรือบน ไปลงไปล่าง หรือเปลี่ยนแปลงจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายหรือเปลี่ยนแปลงจากหลังไปหน้า นั้นเรียกว่าเปลี่ยนแปลงนั่นความหมายคำว่า berubah และสิ่งที่ berubah นี้ มุมกินเท่านั้น และถามว่าอัลลอฮ์มุมกินหรือเปล่า ไม่ใช่มุมกิน อัลลอฮ์ไม่เข้าในคำว่ามุมกินนะ ด้วยเหตุนี้แหละ ห้ามให้ความหมายคุณสมบัติอัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงเด็ดขาด นี่พูดซะเวอร์ อัลลอฮ์อยู่บนอารัชทุกค่ำคืนอัลลอฮ์ลงขึ้นลงขึ้นลง ไอ้ขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่คุณสมบัติพระองค์ ไอ้นั้นคุณสมบัติหงอคงในหนังไซอิ๋วนะ อัลลอฮ์มุสตะฮีลที่จะมีคุณสมบัติฮารอกัต และมุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคุณสมบัติสุกูต นิ่งฮารอกัตนี่คือคุณสมบัติของญิริม นี่จำให้ดีนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างฮารอกัตที่ญิริมแต่อัลลอฮ์ไม่ใช่ญิริมและอัลลอฮ์ก็ไม่ใช่ฮารอกัต อัลลอฮ์สร้างนิ่งที่ญิริมอัลลอฮ์ไม่ใช่ญิริมและอัลลอฮ์ไม่ใช่นิ่ง เข้าใจนะครับ นั่นแหละเลยกออิดะห์อุลามะได้วางอย่างชัดเจนว่ากุลลุมุตะฆอยยิรินฮาดิซุน ทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรก็ตามถ้าเปลี่ยนแปลง ฮาดิซุนสิ่งนั้นคือของใหม่ ไม่มียกเว้น นั่นแหละกุลุจาเมะ ไม่ใช่กุลุมัจมุ ในตัวบทหะดีษกุลุบิดอะตินดอลาละ กุลูเหมือนกันไอ้นี่ก็กุลูแต่กุลูนู้กุลูมัจมุแต่กุลูนี่กุลูจาเมะSB มันไม่รู้เรื่องหรอกของอย่างนี้ มารู้แต่จะป่วนเพื่อน ดูต่อนะครับ เมื่อกี้ berubah เนี่ย iaitu melazimkan bagi berubah yang ditaklukkannya daripada hal adam ในสภาพที่ไม่มี kepada hal wujud ไปสู่สภาพที่มี เหมือนเราแต่ก่อนไม่เคยมีมาก่อน ก็ถูกเปลี่ยนฮาลจากสภาพไม่มีให้มีขึ้นมา ลูกเราไม่เคยมีมาก่อนเปลี่ยนสภาพจากไม่มีให้มีขึ้นมา ต้นทุเรียนต้นนี้ไม่เคยมีลูกมาก่อน เปลี่ยนสภาพจากไม่เคยลูก มีลูกขึ้นมา นั่นเรียกว่า hal daripada hal adam kepada hal wujud. บนหน้าผากไม่เคยมีสิว โผล่ขึ้นมา Hal adam จากไม่มีสิวเป็นมีขึ้นมา เข้าใจหรือยังทีนี้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ จากสภาพไม่มีไปสู่การมีขึ้นมา นั่นแหละมุมกินเขาเรียก Dan daripada hal wujud kepada hal adam และสภาพที่จากสภาพมีไปสู่การไม่มี แต่ก่อนมีสิวหัวช้างอยู่กลางหน้าผาก ตอนนี้ไม่มีแล้ว จากสภาพมีมาก่อน ไปสู่การไม่มี ตอนนี้ก็เลยมองไม่เห็นเพราะไม่มี เข้าใจนะครับ เคยเป็นฝีมาก่อนที่น่อง ตอนนี้ไม่มีแล้ว นั่นจากสภาพมีไปสู่การไม่มี โต๊ะเราแต่ก่อนมี แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นั่นจากสภาพมีไปสู่การไม่มี Lagi อีกทั้ง tiada dapat bahawa takluk keduanya ไม่สามารถจะทำการตักลุกด้วยทั้งสอง Keduanya ตรงนี้ kedua kudrat และ iradat ไม่สามารถจะทำการตักลุกด้วยทั้งสอง ทั้ง kudrat และ iradat นะ Melainkan เว้นแต่ yang menerima adam เว้นแต่สิ่งที่ตอบรับการไม่มี Adam wujud menerima adam dan menerima wujud เข้าใจนะครับ เว้นแต่สิ่งที่ตอบรับการไม่มี และก็ไปสู่การมี หรือการมีไปสู่การไม่มี สิ่งนั้นแหละเป็นมุตะอัลลักของกุดเราะห์และอิรอดะห์ ไม่ตะลุกกับของมุสตะฮีล ไม่ตะลุกกับของวาญิบะ ทำไมถึงมุศอนนิฟได้อธิบายได้บอกว่า Tiada dapat bahawa ditakluk keduanya, kedua kudrat iradat, melainkan yang menerima adam wujud. Yang menerima adam, yang menerima wujud. มาสั้นๆ menerima adam, menerima adam wujud. ดูมาสั้นๆ Supaya soh berubahnyo, berubah yang menerima. เพื่อซอฮ์ในการเปลี่ยนแปลง ถ้าตะลุกกับวาญิบะฮ์เปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่วาญิบะฮ์ <laughs> เข้าใจนะครับ ตะลุกไหมกับมุสตะฮิลัต ไม่ตะลุก ถามว่าทำไม เพราะมุสตะฮิลัตเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่มุสตะฮิลแล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่มีตลอดกาล เช่นเดียวกัน วาญิบาต เปลี่ยนแปลงให้ไม่มีได้ไหม ไม่ได้ ต้องมีตลอดกาล ถ้าไม่มีได้ แสดงว่าไม่ใช่วาญิบาต กลายเป็นญาอิซะห์ มีแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง จะกี่ปีก็แล้วแต่ เมื่อสามารถไม่มีได้ ก็คือญาอิซะห์ คือมุมกินาตนั่นแหละ จากด้วยสาเหตุนั้นแหละ เลยกอดรัตและอิรอดะห์จะไม่ตะลุกเด็ดขาดกับวาญิบาตและมุสตะฮิลัต Supayo soh berubahnyo, nyo yang menerima. Supayo soh, เพื่อ soh, soh ni ในหลักสติปัญญา Soh ในการเปลี่ยนแปลง Daripada wujud kepada adam, จากมีไปสู่การไม่มี Dan daripada adam kepada wujud, และจากไม่มีไปสู่การมี และสิ่งเหล่านี้คือมุมกินาต และมุมกินนี้ ซึ่งผมเคยอธิบายมาแล้ว มุมกินทั้งหมดจะแบ่งเป็นสี่ประเภท มุมกินสี่ประเภทนี้ ต่างก็เป็นมุตะอัลลักของกุดเราะห์และอิรอดะห์ Mungkin maujud ba'dal adam, adam ba'dal maujud. Mungkin sayujadu, mungkin alimallahu annahu lam yujad. สี่มุมกินนี้เป็นมุตะอัลลักของกุดเราะห์และอิรอดะห์ กุดเราะห์และอิรอดะห์จะไม่ตะลุกกับสิ่งวาญิบาต และจะไม่ตะลุกกับสิ่งที่เป็นมุสตะฮิลัตเด็ดขาด เข้าใจนะครับ ฉะนั้น เมื่อมุสตะฮิลอัลลอฮ์มีที่ สิ่งที่ท่านเจอบนดุนยาหรืออาคิเราะห์ ถ้าสิ่งนั้นมีที่มีทิศ สิ่งนั้นไม่ใช่อัลลอฮ์ เช่นเดียวกัน มุสตะฮิลอัลลอฮ์มีลูก ถ้าท่านเจอสิ่งใดมีลูก จะดุนยาหรืออาคิเราะห์ สิ่งนั้นไม่ใช่อัลลอฮ์ เข้าใจนะครับ <laughs> ครั้งต่อไป Adapun wajib itu maka tiada menerima melainkan wujud. ได้แล้วแหละ มากไปเดี๋ยวมึน ทีนี้เมื่อพี่น้องฟังแล้ว เข้าใจแล้วก็ฟังซ้ำได้เข้าใจเพิ่ม และแชร์ให้คนอื่นที่ไม่มีเวลาที่จะมาฟังช่วงนี้ ให้ได้ฟังบ้าง และพี่น้องที่เก็บได้ ช่วยเก็บนะครับ คือที่บอกให้ช่วยเก็บจะได้เป็นประโยชน์กับคนรุ่นต่อไป และเราเองก็สามารถมาหวนทวนกลับมาดูใหม่ เพราะหมดแล้วเล่มนี้ก็ต้องเอาเล่มอื่นต่อ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะมาทวนเล่มนี้อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นเก็บได้เก็บนะครับ ส่วนผม ผมจะมาเก็บในเมมผมก็เยอะแล้ว จะเต็มแล้ว เครื่องเกือบจะรวนแล้วตอนนี้ ก็พยายามอยู่ ยังให้ใช้ได้อยู่ สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่าน และปกป้องสิ่งที่ไม่ดี วะบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ วัลลอฮุอาลัม